สบายดีตอนเช้าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคน มีคนหารถเนาะ เป็นวินแห้ง ปะย่องเป็นวินแห้งเนาะ ฮะ เป็นวินซื่อๆบ่
อืมเมื่อยสิเมื่อยแห้งไป
ไปไปไป
ไปนำกัน
จับละไว้แน่
เบิ่งเด้อปลาเด้อเบิ่ง เอาเอาแล้วนอนลงค่ะเอาแล้ว
เอานอนลงนอนลง
นอนลง
เออเออนอนเอานอนเอา แม่เฒ่าน้องปานี่เนาะพี่น้อง โอ้ มาใช้ปานครับ เป็นวิน เป็นวินอยากหาอัก เบิ่งเฮาสิลงให้ใจให้ปลาขึ้นจอด จอดก็ได้ ไป เออ ขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้นก่อน อ้าวยังลงมาอยู่เลย เป็นวิน มันมีซาเล้งมันดีกันบ่ได้อยู่แล้ว เราบ่ต้องลงมาแต่ทำอิฐ หนูนำเอาพี่น้อง เอ้ย เอ้ย มาก่อนเด้อ เป็นวิน ไป ไปย่อง ไม่ถ่ายย่องเป็นวิน โอ้ย เป็นวินแฮะ เจ้าของโจมแล้ว จะได้อยู่บ่ ผู้ไปเตียงผู้คนเดียวเด็เตียง อันนี้เห็นเออ มาคลินิกเนาะพี่น้อง เตียงตัวใดก็ได้ นอนถา หาหมอกันเนาะพี่น้อง เป็นคลินิกเนาะ บ่แม่นโรงหมอ มองที่ข้อยรถชนนั่นแหละพี่น้อง รถตำนะ มาซักยาอยู่นี่แหละ
แค่เดินจะได้ประตูมาโอ้ผมไม่นี่ ที่เนี่ยพิษประจ้า เคยเป็นไขมันบ่ ไม่ใช่ว่าเที่ยวอะไร เกี่ยวไปยังมาบริษัทเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวที่เป็น เนื้อ บ้านบ้าจะบอก รอที่ติ
วัดความดัน เดี๋ยวสิใส่น้ำเนาะพี่น้อง เป็นวินแห้ง
เอาขวดใหญ่ๆกับบ่เฮ้ยไอ้เมียนขึ้นเอาขวดใหญ่ๆเลยรอเราชวนใจ ใหญ่รุดทึก
โอ้
บ่แม่นหนึ่งสามพันน้องมันมีแต่หาพัน ไหนถ้าผมคิดได้ ถ้าเก็บกูมันยังเงินง่ายเนี่ย กูว่ากูบอกว่าคนบอกเลยนะ ทางนี้อย่างก็อยากหาเป็นที่มาอย่างเช่น
อืม อืม
บ่ต้องลุกไปใส่ จะไม่กินเขาหุ้งต้มเขาก็ต้มเขาง่ายๆ ทางอุ้มนี่ เคยวิ่งบ่อยๆบ่ ยังไม่เคย
เดี๋ยวเราสิเมื่อเนาะพี่น้อง <coughs> อันนั้น เดี๋ยวลูกเราสิมา ลูกชายเราสิมาเนาะ ลูกชายน้อง เออแม่เฒ่าเราหั่นแหละ เอารถใหญ่มา ตอนนี้เราก็ฮอดมือหมอแล้วก็ไคแน่แล้วเนาะพี่น้อง เอาขี่รถเมื่อสองคนบัดนี้ เราให้เงินมา ว่าสิเอาแต่ค่าครัวหั้นแหละเนาะพี่น้อง ค่าสะพานนะ สามสิบพันเนาะ ซาเล้ง ให้เงินมาห้าสิบ มาเอาแต่ค่านั่นแต่ก็ ถือมาเลย เดี๋ยวเอาไปทอดให้เราเนาะ เฮ้ย
แล้ว
เราออกมาแล้ว
บรรยากาศยามเช้ายามเช้า
ขับรถข้ามขัว หิวข้าว
เออเสียความจริงใจ
มาฮอดเรือนแล้วเนาะพี่น้อง พอสายป่านเตรียมสิเฮ็ดไฟ เฮ็ดติดไฟแอร์อีกบัดนี้ อ้อ ติดเบรกเกอร์พี่น้องให้มันงับงับแอร์ไว้หั้นนะ แยกแอร์ออกจากไฟเวลาฟ้าร้องไฟดับฟ้าช็อตอิหยังก็พอได้ มันแยกกันหั้นนะ สายป่านสบายดีปะลุง เออ มี เอฟ ซี ถามหาอินดี้อยู่ดอกอินดี้นี่ใครแน่เด้อเด้อพี่น้องเด้อ อินดี้เบิ่งเบิ่งก่อน เนี่ยก็บ่ไข้นี่ โอ้บ่ทันได้ล้างแผลให้มัน มันก็ยังน้ำย่อยอยู่พี่น้องแดงแต่ซั่น
เอาก็ย่อยธรรมดาแต่ว่า เพื่อว่าสิติดสิจอด
แต่ว่ามันก็เหี่ยวเนาะ เหี่ยวเหี่ยวไปเรื่อยเหี่ยวไปเรื่อย นี่ก็แห้ง ค่อยแห้งไป
อีดิ มึงเป็นหมาขี้คร้านเลยมึงอยู่หลายมื้อแล้วได้ดูทาน บ่ไล่ไก่ไล่กาเลย
เออพี่น้องย่างแต่ย่างหม้องนี้เนาะ มื้อนี้ก็คือเซาแล้วซักยาเลย แต่ก็ ค่อยไปหั้นแหละเนาะพี่น้อง นี่มันก็ยังอยาก หม้องนี้ ค่อยแห้งไคกว่าเก่าไคกว่า หยิบอยู่โรงหมอตอนนั้นเนาะพี่น้อง ไคกว่าหยิบอยู่โรงหมอตอนนั้นอะดีเนาะหลายเท่า คลินิกนะลืมว่าโรงหมอ เอาตันไว้อีนี่ ท่านได้ย่างยาทายาให้ซับ แม่เฒ่าเลาก็ ลูกเลาไปรับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง จะจบคลิป บ๊ายบายอินดี้